ของมันต้องมี สวัสดีครับ RIDE WITH HEART นะครับ วันนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานฮะ แล้วก็มี หลายท่าน inbox มาถามว่า เอ๊ะรถเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับพี่รพินนะฮะได้มาอยู่กับผมตอนนี้ก็เกือบ 15,000 กิโลแล้ว ปีกว่าๆแล้วนะที่ได้มาเป็นปี 2022 นะครับ แต่งอะไรไปบ้าง คอนเซปต์ของผมนะ คือ ต้องแต่งที่คนซ้อนนั่งได้ก็คือ Commander ผมต้องนั่งได้นะครับ แล้วก็คงจะต้องเป็นแนว touring แล้วล่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ของ Commander ผมเยอะมากเลย ทีนี้ แต่งอะไรไปบ้าง มีอะไรที่นะของ ติดรถ นะครับ ต้องมีนะสำหรับของแต่งเจ้า Tenere 700 นะฮะ เดี๋ยวไล่ให้ดูตั้งแต่หัวยันท้ายเลยว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ของผมก็คือ จะไม่ ดัดแปลงนะครับ คือถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนใหม่ จะไม่เอาของเดิมไปทำนะฮะเพราะว่าเสียดายนะครับ ถึงเวลาเราอาจจะเอาของเดิมกลับมาใช้ได้อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าของถูกและดีมีในโลกนะฮะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มตั้งแต่ ด้านหน้ารถเลยนะครับ ส่วนแรกนะฮะตัวจับ มือถือไว้ใส่ GPS นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกอันนี้ใช้แค่กรณีที่ Commander ผมไม่ได้ไปด้วยนะครับ ก็จะใช้มือถือแปะลงไป บางคนใช้เป็น GPS อะไรก็ตามสะดวก นะฮะแต่ว่าผมส่วนใหญ่ใช้ให้ Commander ผมดูแผนที่ให้จะได้ไม่หลับ นะครับ อันดับต่อไปนะฮะ ผมใส่ฟิล์มกันรอย นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ จะเป็นขอบขอบฟิล์มนะครับ กันรอยหน้าปัดนะฮะ อันดับต่อไป ผมว่าอันนี้ควรติด นะควรมีเลยนะฮะก็คือ กันสั่น นะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ย ผมไม่รู้รุ่นใหม่เป็นยังไงนะ ที่มันเป็นจอสีแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเวลาขับแล้วมันจะสั่น นะครับ จอมันจะสั่น คือเขาคงมีเหตุผลที่ทำให้สั่นแหละ แต่ว่ามันสั่นเยอะไป นะฮะผมก็ไปดูต่างประเทศว่าเขาทำอะไรไงกัน ก็มีตัวนี้ครับ นะ Lazada ฮะสัก 400 กว่าบาท กลมๆ 500อ่ะนะส่วนฟิล์มอันนี้ ก็ประมาณ100นะครับ อันนี้กันสั่นประมาณ 500 นะครับ อันนี้ก็ ของจีนเหมือนกันนะ <laughs> สัก 200 300 อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แพง นะฮะ ต่อมาก็ ที่จับกล้องนะครับ Motowolf เอาไว้แบบถ่ายเข้าหน้าของตัวเองนะเวลาวิ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะฮะเพราะใช้ Commander ผม ถ่ายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อไป อันนี้ควรมีฮะ ไม่รู้เห็นเปล่านี่ ควรมีเลยฮะ ท่านน่าจะทราบว่า ตัวปลอกแฮนด์ของ Tenere เนี่ยแข็งมากแล้วก็เวลาวิ่งแล้วจะปวดมือนะครับทีนี้ผมก็อยากใส่แบบนิ่มๆมือหน่อยเวลาวิ่ง touring ไกลๆนะครับ ไปดูของโดมิโนก็แพงมากเลยอ่ะบางอันพันกว่าบาทนะฮะแล้วก็ไม่อยากที่จะถอดมันด้วยขี้เกียจก็เลย ได้ตัวนี้ครับ ประมาณ20 บาท คู่หนึ่ง 20-30 บาทนะฮะคือถ้ามันขาดก็เปลี่ยนใหม่ได้นะครับเวลาใส่ก็แค่เอาลม เขาเรียกอะไรปืนลมอ่ะยิงเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปอันนี้ดีมากเลยอันนี้ควรมี สำหรับคนที่ไว้วิ่งทางไกลๆนะฮะควรมี นะครับขาดแล้วเปลี่ยนใหม่ได้ไม่เสียดายดีเลยนะครับ ส่วนการแฮนด์ยังของเดิมอยู่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วค่อยเปลี่ยนนะฮะ ต่อไปผมก็ ติด ด้านหน้านะฮะ ติดกันไฟหน้าตรงนี้นะครับก็ สัก600กว่าบาท Lazada เหมือนกันจากจีนนะครับ <laughs> จากจีน แล้วก็ใช้ได้ดีนะตอนนั้นผมขับแล้วก็มีหินดีดเข้าใส่นะฮะแรงมากด้วยก็ไม่เป็นไรคิดดูว่าถ้าไม่มีแล้ว ตัวไฟหน้านี้อาจจะแตกนะครับถ้าเปลี่ยนใหม่นี่น่าจะสัก 2-3 หมื่นนะไม่แน่ใจนะครับ นะถัดมาผมก็ใส่ ตัวสปอตไลท์ของ Motowolf นะครับ 2,500 ติดเองด้วยอันนี้นะครับสั่งมาที่บ้านแล้วก็ติดเองเดินสายไฟเองง่ายๆต่อเขาเรียกอะไรอะ ADC อะไรเนี่ยนะครับต่อเข้ากับสวิตช์แต่ว่าผมไปพ่วงกับตัว อะไรวะ ไฟส่องป้ายทะเบียนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเปิดปิดได้ปกติเหมือนเราเปิดไฟ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมก็ ต่อสวิตช์มาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เห็นเปล่านะขออภัยนะถ้าย้อนแสงหรือมองไม่เห็นนะฮะนี่ต่อไฟมาอยู่ตรงนี้ต่อสวิตช์มาอยู่ตรงนี้นะครับสะดวกดีกดปิดกดเปิดนะครับ ตอนได้รถมาใหม่ๆก็วิ่งไปติดนี่เลยฮะ Crash Bar นะครับที่ ชลบุรีเลยนะฮะติด ข้างบนติดข้างล่างนะครับ อันนี้ใช้ดีเลยเพราะคราวที่แล้วตอนได้รถมาใหม่ๆแล้วมันสูงมากล้มแปะนะครับเพราะว่ารถมันหนักอุปกรณ์เยอะ ก็ช่วยได้ดีเลยอันนี้ไม่แพง นะครับถ้าท่านใด เขาเรียกอะไรสนับสนุนของไทยก็ แนะนำดีเลยนะครับแต่อาจจะหนักหน่อยนะแต่คุณภาพดีทำน่าจะเป็นเหล็กนะฮะ แล้วผมก็ ติดเจ้าตัว นี่ กันลื่นนะครับสั่งมา ลืมบอกราคาอันนี้ก็หมื่นประมาณหมื่นนะ ประมาณหมื่นนะครับ ประมาณ10,000อันนี้สั่ง Lazada เหมือนกันนะฮะเป็น ตัวกันลื่นนี้นะครับอันนี้ใช้ดีเลยประมาณ400ใน Lazada นะครับแจ๋วเลยนะฮะ แล้วผมก็ ลงมาด้านล่างนิดนึงสั่ง ตัวกันกาดแคร้งกาดเครื่องนะฮะ GB Racing แต่ว่า น่าจะเป็นของจีนแหละ นะแต่ใส่ไว้ก่อนดีกว่าไม่มีเพราะว่ารถคันเก่าผมเคยล้มแล้ว โชคดีที่กาดเขาเรียกแคร้งเครื่องไม่แตก นะครับแต่ว่าเป็นรอยก็เลยรถทุกคันที่ผมมีก็จะใส่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สัก 2,500 กลมๆนะบวกลบนะครับ แล้วก็มีใส่ กาด ตรงเฟรมตรงนี้ด้วยนะฮะถ้า ดูดีๆนะครับ ใช้ GoPro ถ่ายนะอาจจะไม่ค่อย ชัดหรืออะไรเท่าไหร่ขออภัยนะฮะดูไว้เป็น คอนเซปต์ นะใช้แล้วก็นี่ สัก400เหมือนกัน Lazada เนี่ย แจ๋วเลยนะครับ แล้ว ถัดตอนที่ไปติด ตัวเนี้ยที่ SRC Thailand นะครับผมมี ทำคลิปไว้ด้วยนะไปดูได้ผมก็ให้เขาใส่ rack ท้ายเพราะว่ากะจะมัดของ ทีนี้ มันทำให้เราใส่ rack ข้างไม่ได้แล้วก็ของเราเยอะ นะฮะก็เลยถอดออกแล้วก็ขายพี่ๆในกลุ่มไปแล้วนะครับก็เลยไปติดตัวนี้แทนของ Touratech นะครับ ของ Touratech ติดแทนเข้าไปแล้วก็ ใช้เป็นกระเป๋ากันน้ำแล้วก็พอถัดมาก็ใช้เป็นปี๊บตัวนี้นะครับก็ของงานของไทยอ่ะ BM Motor นะฮะแต่ว่า ตอนนี้กำลังหาอยู่นะใครจะขายบอกผมนะ ของ Touratech ปี๊บหลังสีดำนะฮะถ้ามีใครจะขายบอกผมเดี๋ยวผมไปซื้อต่ออยากได้นะครับ พอถัดมา เพิ่งจะเปลี่ยนได้ไม่นานนะฮะก็เป็น rack ข้างของ Touratech คือทีแรกอะผมใช้ของไทยของพี่คนหนึ่ง นะครับ เป็นกระเป๋ากันน้ำด้วยเป็นกระเป๋าผ้านะฮะแล้วก็เขามี rack ของเขาด้วยแต่ว่าขายพี่ๆในกลุ่มไปนะครับ ก็ไปช่วง Touratech ลดราคาพอดี 50% นะ ก็ได้เป็น เจ้าปี๊บ นะฮะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นมือหนึ่งนะปี๊บรวม rack ประมาณสัก 30,000 นิดหน่อย นะฮะ 30,000 นิดหน่อย ทีนี้ Item อีกอย่างหนึ่งที่ควรมี นะครับ เวลาเดินทางไกลคือนี่ ไม่รู้เห็นไหม นี่ตะข่ายนะฮะ คือพอเราก้นเรานั่งบน เบาะเนี่ยนานๆแล้วมันจะเกิดอาการกางเกงในกัดตูด <laughs> ขออภัยนะลมแรงกางเกงในกัดตูดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก Lazada เหมือนกัน นะ Lazada Shopee มีหมด ก็สัก500นะครับประมาณ500 บาท นะแจ๋วเลยนี้นะครับแล้วก็ ผมก็ modify นิดหน่อย นะฮะ modify นิดหน่อย สำหรับ พี่ๆที่ยังไม่ทราบ นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นป่ะไม่รู้ก็มารัดไว้อย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยแหละนะครับแต่ใช้ดีเลย นะฮะตรงนี้ครับ ปกติเราต้องใช้ ไอเนี้ยขันออกเนาะจึ๊ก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 ขันออกแล้วถึงจะยกเบาะได้นะครับแต่ว่า ผมก็ทำการ modify ใหม่ตามฝรั่งเขานะ ฮะก็คือ จากเดิมที่น็อตเนี่ยต้องเสียบเข้าไปในนี้เนาะ เราก็เลยเนี่ยแล้วแหวนไว้ตรงนี้นะฮะผมก็เลยแหวนวางเอานี่มากันเป็นรอยหน่อยไอ้ยางเนี่ยแล้วก็ หมุนเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะสามารถที่จะ ใส่ได้แบบนี้เลยนะครับไม่รู้เงาบังเห็นเปล่านะ เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใช้หกเหลี่ยมไขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ก็เสียบเอาไว้สแปร์ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ปัญหาของผมคือ ผมสูงประมาณ172นะฮะเตี้ยมากแล้ว การที่ขับคนเดียวไม่มีปัญหานะครับแต่พอมีคอมมานเดอร์ผมจะขึ้นจะลงรถเนี่ยโอ้โหนี่ปัญหาหนักเลยแล้วยิ่งมีของนะ หนักๆนะ มัน balance รถไม่ได้เพราะว่าขาเรามันจะเขย่งเป็นบัลเล่นะฮะพื้นแล้วก็ขาผมก็จะอยู่เงี้ยคือผมตัวค่อนข้างเตี้ยนะครับสำหรับเจ้า Tenere ซึ่งมีความสูงเบาะเดิมเขาจะประมาณความสูงจากเบาะถึงพื้นเดิมๆประมาณ สัก880มิลลิเมตรอะไรประมาณนี้นะฮะขาผมก็อยู่อย่างนี้เลย นะฮะพอ คอมมานเดอร์ผมขึ้นเนี่ยโอ้โหเขย่งแบบ อยู่อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลย ใช้เงินแก้ปัญหา นะครับทีนี้เอาไปใช้ได้นะพี่ๆคนไหนจะทำตามได้เลยนะครับก็คือทำการโหลดรถลง ตามสเปค ของเมืองนอกว่าเขาทำยังไงนะครับผมจะไม่ทำเวอร์เกินกว่านั้นอันดับแรกที่ผมทำก็คือ สั่งเจ้า ลิงก์ตรงนี้ของ SRC นะฮะด้วยความยาว 155 เซนหรือมิลไม่รู้ นะ คือ standard มันจะประมาณ 145 นะครับ ผมสั่งเป็น 155 มาผมว่าเป็นความ ยาวที่พอดีนะฮะตัวนี้มันจะยืดขึ้น นะครับยาวขึ้นกว่าเดิมทำให้เจ้าสวิงอาร์มมันหดขึ้นทำให้รถเตี้ยลง นะฮะเห็นเปล่าไม่รู้นะขออภัยนะฮะ ทำให้รถเตี้ยลง นะครับทีนี้พอรถเตี้ยลงตามสเปค นะครับเท่ากับมันลดไปประมาณเซนหนึ่งนะ145เป็น155ลดไปประมาณ1เซนหรือ10มิลอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตามสเปคของเมืองนอกผมอ้างอิงจากบริษัท Rally Raid นะครับ Rally Raid ของอังกฤษนะฮะที่เขาทำอุปกรณ์แต่งรถเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยู่ นะ ยืด โหลดรถลงแล้ว ด้านหน้านะครับ1เซนหรือ2เซนเนี่ย ด้านหลังขอโทษข้างหลังเนี่ย2เซนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะด้านหน้าก็ควรจะโหลดลงด้วยเพื่อให้รถมัน balance ไม่งั้นสมมติอันนี้หน้ารถนี้หลังรถพอรถ โหลดลงปุ๊บหน้ามันเชิดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำให้มัน balance เข้ามาโดยการ โหลดด้านหน้าลงประมาณ10มิล นะครับประมาณ10มิลเพราะบางท่านจะโหลดเป็นนิ้วเลยมันก็จะห่างออกมาอย่างนี้ นะครับ แต่ผมโหลดลงไปเนี่ยยังเห็นรอยเดิมอยู่เลยเห็นไหมฮะโหลดไปนิดเดียวก็ประมาณสัก10มิลนะครับประมาณ10มิลโหลดลงจากเดิมนะจากโหลดเขาเรียกว่าความสูงเดิมโหลดลงไปประมาณ1เซนเพราะฉะนั้นโหลดหลัง1เซนโหลดหน้า1เซนจะ balance กันพอดี นะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือหน้ามันไวขึ้น นะครับถ้า อยากมั่นคงเขาบอกว่า ควรจะปรับโช้คให้ถอยลงมาให้สุดนะครับผมดูจาก พี่ๆหลายคนนะครับโหลดลงมาให้สุดเหมือนหน้าโช้คมันจะยาวขึ้นแล้วทำให้รถมัน เสถียรขึ้นแต่ว่าพอเราโหลดลงเนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยนะครับมันสั้นลงทำให้หน้ามันไวขึ้นแต่ว่า balance มันจะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับเพราะเราขับไม่ได้เร็วอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้หลัง1เซนหน้า1เซน โอ้ทีนี้ขาจากที่เขย่งอย่างนี้นะฮะ กลายเป็นยืนได้อย่างนี้ได้ประมาณนี้ เราก็ happy แล้วนะ แต่รู้สึกว่าก็ยังไม่มั่นใจ นะครับเราอยากจะเต็มเท้ากว่านี้ผมก็เลย จัดของแพง ที่ท่านเห็นอันนี้นะครับ มันเหมือนเบาะ มันคือเบาะเดิมเลยล่ะ นะมันคือเบาะเดิมเลยนะครับ แต่ถ้าท่านสังเกตดีๆเห็นไหม ถ้าท่านสังเกตดีๆนะฮะ นี่ มันเว้าเยอะขึ้นกว่าเดิม นี่คือ low seat ครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นอันแรกในประเทศไทยที่ผมสั่งมา บางท่านคือเอาเบาะเดิมไปปาด แต่ผมเสียดายไง คอนเซ็ปต์ผมคือถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เอากลับของเดิมมาใช้นะครับผมก็เลยสั่งตัวนี้มา ถามที่ศูนย์ ไม่มีครับ มีแต่ rally seat ที่มันยาวไปเลย แล้วสูงขึ้นกว่าเดิมอีก ไอเราก็อยากเตี้ย ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว <laughs> ก็เลยหาข้อมูลก็ไปเจอที่บริษัทที่เยอรมันเขามีของแต่งทุกอย่างสารพัด นะฮะ ก็เลยดีลกันแล้วก็ให้เขาชิปปิ้งมา เบ็ดเสร็จรวมค่าส่งรวมค่าภาษีประมาณ 13,000 <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหา มันลดลงไป 2 เซนครับ 2 เซน อันนี้สวรรค์เลยฮะ พอลดลงไป 2 เซนทีนี้ Commander ผมจะยืน จะขึ้นรถลงรถไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า ขาผมเนี่ย โอ้โห ลงมาอย่างนี้เลย นะครับ ลงมาอย่างนี้เลย แล้วก็มั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็balance รถก็ไม่เสียด้วย แล้วของก็ไม่เสียด้วย แต่ว่าใช้เงินแก้ปัญหานะครับ low seat ฮะ แต่ก็มีข้อเสียนะ คือ พอมันเตี้ยลงใช่ไหมคือตรงนี้เท่าเดิมนะ เท่าเดิม แต่ตรงนี้แค่ตรงนี้ที่มันเตี้ยลง นะฮะ แต่ในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันกระด้างกว่าเดิม อาจจะต้องนั่งอีกสักพักหนึ่งนะครับ นะก็เผื่อพี่ๆท่านใดจะใช้เงินแก้ปัญหาของผมสั่งได้เลย เดี๋ยวมีภาพให้นะฮะ ทีนี้ปัญหาต่อมาพอรถเตี้ยลงปุ๊บแล้วก็มีของใส่เต็มอย่างนี้นะ พอรถมันเตี้ยปุ๊บ วางขาตั้งไม่ได้ รถ มันตั้งตรง นะครับ พอเอาขาตั้งเดิมวางปุ๊บมันก็ยังตรงอยู่ทีนี้เราก็กลัวว่ามันจะหงายลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวลาจะจอดรถนี่เป็นปัญหามากนะต้องหาที่ที่มันลาดเอียงลงไปฝั่งที่เป็นขาตั้ง ก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาอีกโดย สั่ง พักเท้าเนี่ย จากที่เดิมฮะเออไม่ใช่สิ จากบริษัท Rally Raid นะครับ Rally Raid ของอังกฤษนะฮะ อันนี้น่าจะสมเหตุสมผลสุด ไม่ต้องเอาขาตั้งเดิมไปตัดนะครับ สั่งมาอย่างนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนง่าย ๆนะครับ สัก 70 ปอนด์ เบ็ดเสร็จอันนี้ประมาณ 7,000 รวมภาษีรวมคือแพงแพงอีภาษีนะกับค่าขนส่งนี่แหละ ตัวนี้แค่ 2,000 กว่าบาท สมมุติมัน let's say ว่าปอนด์ละ 45 บาทก็ประมาณ 3,000 น่ะlet's say ว่า 3,000 หน่อยๆนะครับ แต่ว่าเจอค่าขนส่ง เจอภาษีค่านำเข้าประมาณ 7,000 แต่ทีนี้ โอ้โห ชีวิตดีเลย รถเอียงนะจะตั้งอะไร รถจะหนักขนาดไหน หมดปัญหาเลยนะครับสำหรับขาตั้งตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนแรกในประเทศนะ ผมอะที่สั่งมา เพราะว่าใช้เงินแก้ปัญหา นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่สั่งมาจากที่เดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้ฮะ มาดูนี่ผมเก็บไว้ตรงนี้นะ นี่ครับอีกอย่างหนึ่งที่สั่งมา ไม่ได้ว่าถุงยางอนามัยหรืออะไรนะแต่ว่ากันน้ำ แล้วผมก็เสียบไว้ตรงนี้ ทราบไหมฮะอะไร นี่ เดี๋ยวให้คอมมานเดอร์ผมถือ อันนี้รีวิวหมดเปลือกเลย อันนี้ก็ควรมีนะ จากที่เดียวกันนะครับ Rally Raid นะครับ ทราบแล้วเนาะ แจ๋วมากมันเป็นอุปกรณ์ที่รวมทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูนี่ฮะอาจจะเงาบางๆหน่อยสมมุติเราเกิดปัญหาเราต้องถอดน็อตนะปะยางหรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เข้าได้เลย เห็นไหม แล้วเราก็เหยียบเอาขอโทษนะครับ เหยียบเอามันก็จะออก เห็นไหม แจ๋วมาก นะครับ แล้วไอหัวนี่ทำอะไรนี่ครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเบอร์10อาจจะมืดหน่อยนะฮะออภัยนี่อย่างนี้ นี่ก็ไขอันนี้ออกนะสมมุติจะเปลี่ยนล้อหน้าแล้วก็ตัวนี้ นี่เห็นไหมฮะ ในชิ้นเดียวอันนี้ก็สัก1,000 กว่าบาท รวมค่าขนส่งก็นิดหน่อย สัก 1,500นะครับก็ติดรถเอาไว้นะครับแจ๋ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่ทำลงไปนะครับแล้วก็กล่องผมก็สั่งอันนี้เหมือนกัน Lazada เหมือนกันนะไว้ยก <laughs> ไว้ยกกล่องยกอะไรเงี้ยนะครับอันละ200 100 กว่าบาท200นะฮะสังเกตดูผมสั่ง Lazada ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับของที่ใช้เพราะผมมองว่า ของเขาก็มีคุณภาพที่ ใช้ได้ นะครับบางอันได้ผ่านการทดสอบมาแล้วอย่างเช่นกาดไฟหน้าอะไรเงี้ยโดนหินดีดแรงมากเลยทีแรกนึกว่าแตกแล้วนะครับแต่ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะในราคาที่รับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นแนวทางครับให้พี่ๆอ๋ออีกอย่างหนึ่งโอ้โหลืม เดี๋ยวนะ ขออภัยนี่ ตัวประคองโซ่จากเซต้าสั่งที่เดิร์ทช็อปสัก 2,500 กลมๆนะครับแต่ถ้าไม่ได้สมบุกสมบันไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้า ใส่ไว้ก็ได้ก็ดีนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ใส่ก็คือ การ์ดของ a c e b i s ก็สั่ง Dirt Shop เหมือนกันอันนี้กลมๆ 2,500 เหมือนกัน นะครับเป็นแบบแม่เหล็กนะใส่ปรึบเข้าไปแล้วก็เป็นแม่เหล็กนะฮะ ง่ายติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็เวลาล้างรถก็ถอดออกมาแล้วก็ล้างข้างในเพราะว่าอาจจะมีโคลนมีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถอดออกมาล้างแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่กันเป็นรอยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดมาตั้งแต่ออกรถ นะก็คือตัวขาตั้งนะครับเดิมๆไม่มีมาให้อันนี้ก็สัก 9,000 ติดที่ศูนย์เลยนะครับ ปัญหาของขาตั้งอันนี้ของศูนย์คือ พอรถมันเป็นตั้งแต่รถยังตอนยังไม่ได้โหลดนะก็คือเวลาเข้าโค้งอ่ะพอเราลงลึก มันขูดฮะ มันขูดที่ขา มันขูดที่ตัวขาตรงนี้แต่ด้านในนะ เพราะว่าพอเก็บปุ๊บมันขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วเวลาเราเอียงรถเงี้ยซ้ายขวาเนี้ยมันจะ ลงไปขูดคลืดเราก็จะตกใจ นะครับทำให้เราเอียงโค้งได้ไม่เยอะเท่าที่ควรแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเวลา maintenance เงี้ยฉีดโซ่ตั้งโซ่หรือ จะปะยางหรืออะไรเงี้ยนะมันค่อนข้างง่ายนะครับเวลามีเจ้าตัวขาตั้งคู่นะครับก็อันนี้เขาคร่าวๆนะส่วนอนาคตจะทำอะไรต่อเดี๋ยวดูความจำเป็นก่อนนะครับจะมีหรือไม่มีก็ได้ตามความสะดวกท่านนะครับพี่ๆบางคนแต่งเพื่อเอาไปลุยป่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่ผมคงไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า ผมจะไปในที่ที่มี Commander ผมไปด้วยแล้วก็จะขับรถกินลมชมวิวนะครับแล้วท่องเที่ยวซะเป็นส่วนใหญ่มีทางลูกรังบ้างนิดหน่อยนะฮะส่วนจะแต่งอะไรต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็พอเป็นแนวทางให้สำหรับพี่น้องชาว T700 ทุกคนนะครับเผื่อจะเอาไปแต่งตามก็แนวนี้เลย นะครับลองดูนะเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะค่อยๆไปนะครับแล้วเวลาผ่านชุมชนก็เบาหน่อยแค่นั้นเองนะครับท่อก็อย่าดังมากนะครับเดี๋ยวเขาจะสรรเสริญให้พวกเรากัน นะลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่รอบหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาโชว์นะก็ เดี๋ยวทำคลิปมาฝากกันครับรอบนี้ลาไปก่อนนะครับ RIDE WITH HEART ครับผม